สวัสดีครับจาก Tourist Shop นะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ นะฮะ ก็มาทำธุระที่บุรีรัมย์นะครับ มาซื้อของชิ้นเดียวนะครับ วันนี้นะครับก็มากับช่างตามนะครับมาที่สยามยนต์บุรีรัมย์นะครับ นี่ร้านสยามยนต์นะฮะ ของชิ้นเดียวนะครับแล้วก็หายากด้วย เป็นสายไฟนะครับสปาร์คนาโนนะฮะ เนื่องจากว่าของคุณลูกค้านะครับ ฟิวส์มันขาดนะฮะ และไม่รู้นะครับสายไฟนะครับไปชนกันยังไงนะครับทำให้ระบบสายไฟนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับไหม้หมดเลยนะฮะ ก็เลยต้อง ได้มาซื้อนะครับสายไฟนะครับเนื่องจากว่าวายสายไฟเองนะครับมัน ไม่ได้นะครับมันไหม้ทั้งชุดเลยนะครับดีแล้วนะครับรถไม่ไหม้นะฮะ เป็นงานของช่างตามนะครับ พอดีผมมารับเจ้า ตัวเล็กด้วยนะครับกลับมาจากอุบล ก็เลย ได้มาด้วยกันนะฮะ สยามยนต์นะครับมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ของเก่าของใหม่นะครับมีหมด รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่านะครับมีแต่ของใหม่นะครับ แต่เพียงแต่ว่ารถรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดนะฮะ อยู่ติดนะครับกับโรงเรียน นี่ เขาอ่านว่าไงโรงเรียนหัวเคี้ยวบุรีรัมย์นะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น มูลนิธินะครับจรรยาบรรณสถานนะฮะ พี่ๆน้องๆนะครับถ้าหาหลายยากนะครับอยู่ละแวกละแวก จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ร้อยเอ็ดสารคามสุรินทร์ มาได้เลยนะฮะ หรือไม่ก็ ต่างอำเภอนะครับ มาได้เลยนะครับสยามยนต์ เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูหน่อย นี่ นี่นะครับผม อ่ะก็ รอนะครับเสื้อสีชมพูนะครับ ไปนานแล้วนะฮะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลย
ลองดูไปไพศาลแป๊บหนึ่งไป เชื่อนะไปเผื่อไพศาลยนต์มี อ่ะ ทีนี้ก็จะมาอีกร้านหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสยามยนต์เมื่อกี้ไม่มีนะฮะ ก็จะมาดูไพศาลยนต์ตรงนี้นะครับก็เป็นร้านใหญ่อีก เช่นกันนะครับในตัวเมือง อ่ะ ช่างตามนะครับ เดินถือ สายไฟไปวัดดูแล้วนะฮะ ในเมืองบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็รถเริ่มเยอะเนื่องจากว่า จะถึงเวลาเด็กน้อยเลิกเรียนแล้ว มีหรือเปล่าเอ่ย กำลังหาดู ไม่มีนะครับ มาแล้ว ไม่มีแล้ว หายาก ไม่มี
ไม่มีเลย
กรรมเวร
หมดกรรมแล้วตอนนี้
เออ
ทั้งบุรีรัมย์ไม่มีแล้วตอนนี้
<laughs> โอ้ร้านใหญ่ๆไม่ นี่เลยนะครับ สายมันไหม้หมดเลยนะครับสายเมนนะครับตัวสายไฟนะครับสีแดงเนี่ยนะฮะ หาซื้อไม่มีเลยนะครับ โอ้ย สงสัยจะต้องได้ตัดหรือทำใหม่แบบใจเย็นๆวายสายใหม่ ช่างใหญ่ตกลงสายไฟไม่มีทำไง
เราต้องไปหาอยู่โคกศาสตร์ ร้านของเก่า
อืมฮะ เออ
ต้องไปดูก่อน
เนาะ เออเนาะ
ว่ามันมีไม่มี
เออถ้าไม่มีไงค่อยแก้ไขกันวิธีอื่น
ใช่ ในบุรีรัมย์ไม่มีแล้วตอนนี้
อ่า
หายากจริง
อืม
สุดๆขนาดในตัวบุรีรัมย์มันยังไม่มีเลย
เออ อ่าโอเคพรุ่งนี้เรา
ต้องไปหาดูของเก่า
เออเออไปดูรถไปดูราให้น้องๆเขาด้วย